ค่ะ อดีตก็ทำมาเยอะแยะมากมาย เขาว่าอะไรดีก็ทำไปหมด แต่ก็แค่การกระทำแต่ก็ยังไม่มีเห็นผลสำเร็จ แต่วันนี้เพิ่งก้าวย่างเข้ามาในธุรกิจตัวนี้ เรามองเห็นแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราได้คืออะไร การที่เราจะทำหรือไม่ทำ จิตใจของเรามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา วันนี้ เห็นสินค้า เห็นผลิตภัณฑ์ ตัดสินใจจากสินค้าและผลิตภัณฑ์ค่ะ สินค้าดี บริษัทดี ทุกอย่างดีหมด ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจากการเข้างาน OPP เห็นค่ะ เห็นโอกาส เห็นคนสำเร็จ วันนี้เราอยากสำเร็จ ก็แค่เข้ามาดูคนที่เขาสำเร็จ เขาเดินแบบไหน เขาไปแบบไหน เขาทำอะไรกัน ในที่ตรงนี้ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะได้ในวันนี้ จากการตัดสินใจในธุรกิจตัวนี้ เขาบอกว่าทำเล็กได้เล็ก ทำใหญ่ได้ใหญ่ ตัดสินใจ TO 3 Diamond ในวันนั้นค่ะ และวันนี้ การที่เราจะสำเร็จ เราก็แค่ดูคนที่เขาสำเร็จ เขาบอกว่า1ปี2ปีเขาได้เท่านั้นเท่านี้ ตัวเรายังไม่เดินเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้เราก็แค่เดินเหมือนเขา ทำเหมือนเขา1ปีผ่านไปได้อะไรที่เกิดขึ้น ได้อินทรีทอง เราก็จะได้อินทรีทองเหมือนที่เขาทำนะคะ ขอประกาศตัวค่ะ จากวันนี้ ขึ้นตำแหน่งเล็กๆน้อยๆเป็นนกกระจอก แต่ปีหน้าเจอกันที่อินทรีทองค่ะ